สวัสดีค่ะ ขอแนะนำคอลลาเจนไทม์ล็อกของ PR9 นะคะ ที่ช่วยในการดูแลผิวพรรณบำรุงนะคะ การเกิดปัญหาทุกอย่างนะคะ เราใส่เข้าไปนะคะ มี 3 ไทป์ด้วยกันนะคะสำหรับของ PR9 นะคะ มีคุณภาพมากๆเลยค่ะ ราคาสมาชิกเพียง กระปุกละ 750 บาทเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้สมัครสมาชิกฟรี สนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ เบอร์ 0863258692 ค่ะ สำหรับคนที่สนใจที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็เมื่อมาเป็นสมาชิกกับบริษัท PR9 นะคะ เปลี่ยนที่ซื้อกินซื้อใช้นะคะ สินค้าของ PR9 มีมากมายนะคะ ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ยาน้ำสมุนไพรที่เป็นยาจีนนะคะ เป็นแพทย์แผนจีน ตำนาน 500 ปี แล้วก็ยังมียาเม็ดด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบเป็นยาน้ำนะคะ และยังมีของใช้ในบ้านนะคะ ต่างๆอีกมากมายนะคะ คุณเปลี่ยนที่ที่คุณซื้อกินซื้อใช้มา ใช้สินค้าที่ดีและมีคุณภาพ ตอบโจทย์สุขภาพสำหรับทุกคนนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคนะคะ เมื่อคุณใช้สินค้าแล้วคุณยังได้รับผลตอบแทนกลับคืนด้วยนะคะ นี่คือเป็นโอกาสที่คุณจะมีรายได้เพิ่ม ง่ายๆเพียงคุณนะคะ สมัครเป็นสมาชิก ตอนนี้สมัครฟรีค่ะ เมื่อคุณเป็นสมาชิกแล้วคุณก็ได้สิทธิ์ที่จะสะสมคะแนนนะคะ ขึ้นตำแหน่งธุรกิจนะคะ ตำแหน่งแรกก็คือจะเป็นตำแหน่ง Home Pack นะคะ ก็คือสะสมคะแนนการสั่งซื้อสินค้าถึง 500 PV นะคะ คุณก็จะได้รับสิทธิ์ในการที่จะ มีรายได้จากค่าแนะนำคือชวนคนนะคะ เข้ามารู้จักธุรกิจ PR9 นะคะ เหมือนกับคุณนะคะ ให้เขารู้จักสินค้าให้รู้ว่าสินค้าอะไรที่เหมาะกับสุขภาพของเขาในการที่จะนำไปดูแลสุขภาพ แล้วก็ไปใช้ในชีวิตประจำวันมีคุณภาพ ก็คือทุกคนใช้แล้วซื้อซ้ำทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ ผลิตอย่างได้มาตรฐาน ได้รับรางวัลสากลระดับโลกทีเดียวนะคะ แล้วก็สารอาหารต่างๆนะคะ ส่วนที่ผสมเข้าไปนะคะ จะเพิ่มมาก ที่สุดเลยนะคะ ที่อื่นไม่มีแต่ที่นี่จะมีให้ครบค่ะนะคะ ที่แนะนำก็คือเป็นคอลลาเจนไทม์ล็อกเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนะคะ ก็ติดต่อเข้ามานะคะ ถ้าสนใจที่จะสมัครสมาชิกนะคะ 1 จะช่วยในเรื่องของการทำตลาดออนไลน์นะคะ สอนให้ทุกคนนะคะ ได้เรียนรู้วิธีการทำงานที่แสนจะโคตรง่ายเลยนะคะ ชวนคน2คนคุณจะไม่รู้จักคน2คนเป็นไปไม่ได้นะคะ ให้เขาได้เข้าใจเท่านั้นเองว่าการทำงานทำยังไง จะมีรายได้ได้ยังไง สะสมคะแนนได้เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องซื้อทีเดียว 500 PV นะคะ คุณก็ซื้อกินซื้อใช้ไปเรื่อยๆ จนคุณครบ 500 PV คุณก็ได้สิทธิ์ที่จะได้รับรายได้ 50% นะคะ ทุกคนที่คุณชวนมา2คน หรือคุณชวนมากกว่า 2 คนก็ได้นะคะ ที่เขาซื้อกินซื้อใช้ในบริษัท PR9 คุณก็ได้รับค่าแนะนำ500 50% ก็คืออย่างเช่น 500 PV ใช่ไหมคะ คุณก็ได้เงินที่ทางบริษัทจะให้เงินค่าแนะนำคุณ 250 บาทค่ะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ จริงๆแล้วการซื้อกินซื้อใช้ของ สมาชิกไม่ได้มีแค่ 500 แน่นอนนะคะ ยิ่งคุณชวนคนมากเท่าไหร่ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับค่าแนะนำ 50% จากยอดซื้อของคนที่คุณแนะนำมานั่นเองนะคะ ช่องทางที่ 2 ก็คือคุณจะได้โบนัส จากการบริหารทีม เพราะว่าเมื่อมีทีมงานขึ้นมาฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ที่เขาก็ชวนคนเหมือนกับคุณ ทุกคนก็ทำหน้าที่เหมือนกัน ก็คือชวนคน2คนฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกัน เมื่อฝั่งซ้ายฝั่งขวาของคุณเติบโตมีการซื้อกินซื้อใช้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นทีมอ่อนกับทีมแข็ง ทีมซ้ายหรือทีมขวาในแต่ละเดือนเขาซื้อสินค้า ใช้ยอดรวมแล้วมีทั้งหมดกี่ PV นะคะ เขาก็จะให้ เป็นเขาเรียกว่าโบนัสสำหรับทีมอ่อน 40% ค่ะนะคะ คุณก็จะได้รับ เงินโบนัสตรงนี้อีกนะคะ 40% จากทีมอ่อน จากยอดซื้อของทีมอ่อนนะคะ แต่เขาก็ยังเก็บสะสมไว้ ทีมที่ซื้อมากเขาก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ คะแนนเขาก็ตัดไปรวม ในเดือนต่อไปนะคะ เขาคิดรายละเอียดครบทุกยอดเลยค่ะ อันนี้สะสมคะแนนก็ได้ ไม่บังคับการซื้อด้วย แล้วแถมยังเก็บรายละเอียดทุกคะแนนเอาไว้ในเดือนถัดไปด้วย ถ้ายังไม่ได้มาคิดคำนวณ รายได้ให้กับคุณก็เก็บไปสะสมคำนวณรายได้ในเดือนถัดไปนะคะ นี่เห็นค่ะ เป็นความสุดยอดเลย ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลย อันนี้ยกตัวอย่างไม่ครบนะคะ เอาไว้เท่านี้ก่อน ถ้าสนใจกันจริงๆก็ติดต่อมา เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าบริษัทนะคะ บริษัทมีตัวตนก่อตั้งมาแล้ว 8 ปีนะคะ แผนการตลาดไม่เคยเปลี่ยน ทีมผู้บริหารก็ไม่เปลี่ยน รับรองได้เลยว่าคุณสามารถฝาก รายได้ฝากความมั่นคงกับการเป็นนักธุรกิจ PR9 ได้กับที่นี่ได้แน่นอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้โทรมานะคะ